สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Match Point นะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ อยู่กับพี่ชัยสุรผมยุทธชัยครับ
สวัสดียินดีต้อนรับคุณยุทธชัยกลับสู่รายการ Match Point นะฮะ
ครับ
นะหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็เป็นเพชรพอยต์
คือวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตมาแทน
เออใช่ใช่ใช่
ครับผม
เห็นว่ามีไม่ค่อยพอใจในกลุ่มด้วย
ล่าสุดเมื่อคืนที่ทีมงานนี่ทักไปหาเลยนะ
ว่า
พรุ่งนี้พี่มาไหมครับ <laughs> ผมหยุดบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เพราะแกเตรียม standby รออยู่
ครับผม
แกกะจะยึดแล้ว
ครับ
สำหรับเพชรพอยต์ของเรา
เออ
อ่ะวันนี้ผมกับคุณยุทธนะฮะจริงๆก็เป็นคิวผมสองคนนั่นแหละแต่ว่าก็หายไปคนนึงหายอีกคนก็หาย
ครับ ไม่พอดีผม
สลับสลับไป
ผม ผมเพลิน
เพลินไปหน่อย
สุดสัปดาห์นี้ผมไปเขาค้อ
เลื้อยเลื้อย
ไปงานแบบว่ามันมีแบบ music fest
อ๋อ
อ่า นะฮะ และจังหวะว่าต่อเนื่อง
พักผ่อน อืม
พอเขาค้อเสร็จ พวกก็พาไปภูทับเบิกต่อ
อืม <laughs>
ไปแบบว่าไม่ได้จองที่พักก็ไป ไปหาเอาดาบหน้านะ
ใกล้ๆไง
อ่ะแต่ก็ถือว่าโอเค ก็มีที่พักพอดี
แล้วได้ดูบงดูบอลหรือเปล่าเนี่ยอย่างเงี้ยได้ตามดูบอลหรือเปล่า
อะไรนะ ก็ดูอยู่แล้ว
ดูอยู่แล้วนะเดี๋ยวนี้ที่ไหนก็มีสัญญาณนะ
โอ้เดี๋ยวนี้สบาย
สบายมากนะได้ดูได้ดูเพชรพอยต์ไหม
ถูกต้อง สัญญาณที่ภูทับเบิกดีกว่าสัญญาณที่นี่อีก ไอ้จุดที่คุณไปนั่งเมื่อสักครู่นี้
ในสตูก็ตัดสัญญาณ
ครับผม
อ่ะนะวันนี้เนี่ยใช้กับยุทธอยู่แน่นอนครับก็คงจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย
ครับผม
Match Point วันนี้แต่ว่าที่สำคัญคุณยุทธคุณจะเชื่อไหมว่ามีนักกีฬาคนไทยเนี่ย
อืม
ไปคว้าเหรียญในโอลิมปิกฤดูหนาวได้เลย
แต่ว่าเป็นยูทโอลิมปิกนะ
เออแต่มันก็ยากนะ
อ่า ก็ยากนะครับ เพราะว่าคือ
เออ
คือโอลิมปิกอะที่เรารู้จักมันจะเป็นโอลิมปิกฤดูร้อน
ครับ
แต่ว่าโอลิมปิกฤดูหนาวก็มีแข่งขัน ซึ่งที่ผ่านมาก็
ก็คิดไม่ออกเลย
ถือว่ามีนักกีฬาของไทยเป็นตัวแทนไปแข่งนะ
เคยได้เหรียญบ้างไหม
มันโอกาสมันเนอะ
แทบจะไม่มีเลยนะ
เอา เอาตรงๆนะ แค่ qualify ไปแข่งยังยากอ่ะอ่า
ก็ก็ยากอะเออเออเออ
นะฮะ เพราะว่ากีฬามันก็คือบ้านเราอย่างที่ทราบอะนะ
เออ
ปีหนึ่งสามร้อยสิบห้าวันเนี่ย จะมีหนาวจริงสักกี่วัน
สองวัน
อืม
แล้วไม่ใช่หนาวมันมีหิมะด้วย <laughs> แล้วน้องไปซ้อมที่ไหนเนี่ยก็ไม่รู้เขา
ครับ ถูกต้อง อ่ะ เดี๋ยวไปดูฮะก็การแข่งขันยูทโอลิมปิกนะครับ
เออไป กับ
ก็โอลิมปิกฤดูหนาวระดับเยาวชน
นี่
ก็ปีนี้จัดการแข่งขันกันที่เมืองคังวอนนะครับ ประเทศเกาหลีใต้นะฮะ ในทวีปเอเชียของเรานี่เอง
อืม
นะฮะ น้องชมพู่นะฮะ อาเยเซ กามเปออลนะครับ วัย สิบแปด ปี ดูจากชื่อแล้วก็ไม่ใช่ไทยแท้แน่แหละ
อ่าก็คงจะมีเชื้อเนาะ
ถูกต้องนะฮะ
อืม
ปรากฏว่าคว้าเหรียญเงินนะครับ ในการแข่งขันเลื่อนกีฬาเลื่อนน้ำแข็ง
โอ้โห อืม
หรือว่าบ็อบสเลดนะครับ ในประเภทโมโนบ็อบหญิง
อืม
นะฮะ โอ้โห
เนี่ยนะ คือก็ดูไม่เป็น
เอาตรงๆก็
<chuckles> เอาเวลาจับเวลามั้งนะ
ก็จับเวลา
เออ ๆ ๆ
นะฮะก็เป็นการคว้าเหรียญเงินนะครับสำหรับสาวน้อยวัย สิบแปด ปี
เออ
สำหรับน้องชมพู่เนี่ยอ่ะไปดูประวัติ
เออ นี่
น้องเกิดที่อิตาลี
คร ครับผม
แต่มาเติบโตที่เมืองไทยปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่เมืองไทยเป็นหลักนะครับ
อะฮะ
ตอนนี้เรียนระดับมัธยมปลายนะฮะที่จังหวัดอุดรธานี
อืม อืม
นะบอกว่าเริ่มต้นนะฮะในส่วนของกีฬานี้เนี่ยเริ่มจากโรลเลอร์สกี
เออ
แล้วก็ได้รับคัดเลือกนะเข้าร่วมโครงการเรียนรู้กีฬาฤดูหนาวที่จัดขึ้นระหว่างสมาคมกีฬาสกีและสโนว์บอร์ดกับคณะกรรมการโอลิมปิกของเกาหลีใต้นะฮะเมื่อปี
อืม
สองพันยี่สิบสอง
ครับ
จากนั้นเนี่ยนะฮะก็ฝึกฝนกีฬาเลื่อนน้ำแข็งที่เกาหลีใต้
อืม
อ่าก็ไปเดี๋ยวไปฝึกที่เกาหลีใต้เลยแหละ
ไปฝึกที่เกาหลีนั่นแหละ
นะฮะตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสอง
เออโอ้โฮ
หรือว่าเมื่อประมาณสอง
<chuckles>
ปีที่แล้ว
ดูวิว
ก่อนลงแข่งขันทัวร์นาเมนต์คัดเลือกเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ได้โควต้ามาแข่งขันใน
เอ อ
ยูธโอลิมปิกครั้งนี้
ผมรู้ว่าอันดับ หนึ่ง อะเดนมาร์กแน่ ๆ แล้วล่ะ
อืม
แต่อันดับขวานี่โรมาเนียหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เห็นธงแวบๆนะ
แวบ ๆ นะ
อ่า
อะ ดูน้องก็แน่นอนสาวลูกครึ่ง
ครับผม
มีเชื้ออุดรแหละ
อืม
ไม่รู้ทางคุณแม่หรือคุณพ่อก็ว่ากันไปนะ
ก็คงเป็นไทยอิตาลีอะนะ
อา
อ่านะฮะก็
โอ้โฮ
สำหรับครั้งนี้เนี่ยยูธโอลิมปิกนะครับ
ครับ
ทีมชาติไทยเนี่ยได้โควต้าแข่งขันย้อนไปครั้งที่แล้วนะ สองพันยี่สิบ แข่งขันที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยได้โควต้า ห้า คนจาก สาม ชนิดกีฬา
อืม
แต่ครั้งนี้เนี่ยจาก ห้า เพิ่มเป็น ยี่สิบ คน
อืม
แล้วก็เพิ่มจาก สาม ชนิดกีฬาเป็น เก้า ชนิดกีฬา
อาแต่ตอนนี้มีเหรียญแล้ว
ก็คือ ดีขึ้นและล่าสุดก็มีเหรียญเงินส่วนการอัดฉีด
ดีขึ้น เออ มาตรฐานเดียวกันเปล่า?
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ได้รับการอัดฉีดจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะ
อืม
แต่ว่าเรทก็อาจจะแตกต่างกันไปนะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นยูธโอลิมปิก
อาๆ ๆๆ ครับ
ก็คือโอลิมปิกระดับเยาวชนนะครับ
อืม
เหรียญเงินเนี่ยหนึ่งล้านบาทเลยนะ
นี่ขนาดเยาวชนนะเออ
อ่าถ้าถ้าได้เหรียญทองนะเกิดสมมุติว่าน้องชมพูหรือว่าเขามีสองชื่อนะ
โอ้โฮ เออ
มีน้องชมพูกับน้องแอน
อา ๆ ๆ
อ่าถ้าได้เหรียญทองในสองล้านเลย
โอ้โฮ
ถ้าเหรียญทองแดงก็ห้าแสนบาท
ให้ไปเถอะครับ
อืม
แล้วผมก็เพิ่งจะเคยเห็นเนี่ยเสื้อวอร์มชุดกันหนาว ส ลายทีมชาติไทยเนี่ยคุณยุทธ
ครับ
มันเท่จริง ๆ นะ
อืม
หายากมากนะ
กีฬาพวกนี้นี่ผมบอกเลยนะ
เออ
ผมว่าเรื่องค่าใช้จ่ายการลงทุนเยอะ
โอ้โฮ หายห่วง
อุปกรณ์เห็นไหม
หายห่วง <chuckles> เอาแค่ชุดก็พอ
เออ ไอ
ไอ้ไอ้ตัวสไลด์
ไอที่
ไอ้เลื่อนอะ
เออ
ต้องของเราเองถูกเปล่า?
ก็คงต้องออกทุนส่วนตัว
โอ้โฮ แล้วจะไปวางขนยังไง
ใช่ไหมทางภาครัฐ
เออ
ก็จะมาดูแลแต่แรกเหรอใช่ไหมมันก็ต้องเออใช่ไหม
โอ้ นะครับ แต่ว่าความพยายามจริง
อืม
ชื่นชมครับ
ครับ
น้องนี่ยอดเยี่ยมจริง ๆ
อืม
หวังว่าจะขึ้นไปถึงในโอลิมปิกในระดับฤดูหนาวจริง ๆ
ถูกต้อง
อันนี้เขาเป็น Youth อยู่
โอลิมปิกระดับผู้ใหญ่อ่ะอ่า
เอออะ มีความหวังแล้ว มีความหวัง
ครับผม
ครับผม
อ่ะมาที่ทีมชาติไทยนะครับอ่าหลังจากผ่านการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์
เออ เป็นไงครับตอนนี้กระแสแรงเหลือเกิน
เอเชียหรือว่าเอเชียนคัพไปสองนัด
เออ
เก็บมาได้สี่คะแนนตอนนี้เนี่ยโอกาสเข้ารอบนี่ เก้าสิบเก้าจุ จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ยังมีอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
ไม่ตกหรอก
ไม่ตกมันไม่ตกอยู่แล้วล่ะ
โอ้โหมันยาก
เออ
สี่แต้มนี่อย่างน้อยๆอย่างแย่ๆก็อันดับสามดีสุดอะ
อืม
คือผลคู่อื่นมันคงแบบสายอื่นมันคงไม่
คงไม่แย่ขนาดนั้นและตัวเราเองด้วยนะ
เออมันคงไม่ ถูกต้อง
ตัวเราต้องแพ้เยอะๆด้วยนะ
อ่าโปรแกรมนัดสุดท้ายครับวันพฤหัสบดีอีกสองวันนะครับ เวลาจะปรับจากสามทุ่มครึ่งเป็นสี่ทุ่ม
ครับ อ่า
นะฮะแล้วก็เปลี่ยนสนามด้วยไปเล่นที่ Education City Stadium
โอ้โห อันนี้สนามบอลโลกของจริง
ถูกต้องเจอกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียซึ่งสองเกมแรกเก็บได้หกคะแนนเต็ม
ครับผม
ชนะโอมานชนะคีร์กิสถาน
อืม
ฟีฟ่า ranking เนี่ยซาอุห้าสิบหกของไทยเนี่ยก่อนเตะเอเชียนคัพหนึ่งร้อยสิบสามแต่อัปเดตล่าสุดเนี่ยขึ้นมา หนึ่งร้อยหนึ่งแล้ว
โอ้โห
อ่า
พรวดเดียวเลยเหรอ
อ่าเพราะว่าชนะคีร์กิสถานที่ ranking ดีกว่าเสมอโอมานเขาก็
อืม
ranking ดีกว่าก็คือเก็บแต้มได้เน้นๆเลยสองเกม
อืม เขาเรียกว่าตอนนี้เนี่ยไทยในทั่วอาเซียนหรือว่าทั่วเอเชียเขาบอกไทยสายหมก จริงๆเรตติ้งอ่า
อืม
ranking คุณไม่น่าอยู่ตรงนี้มานานแล้ว
ครับ ถ้านัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเจอซาอุนะ
<laughs> เออ
มีแต้มนะ
เออเอามีแค่มีแต้มนะ
หรือว่า เอาแค่มีแต้มนะ
เออ เออ
อ่าหรือว่าชนะไปเลยก็ได้อ่า
เออ
ขยับขึ้นไปติดท็อปร้อย
นี่
อ่า
สายหมกของจริง
ครับ
ไทยเนี่ยหมกมาเลยอย่างดี เล่นสองเกมทะลุพรวดเลยอ่ะ
อืม
อ่ะ นะฮะ ต้องติดตามกัน ซึ่งข่าวล่าสุดเขาบอกตอนนี้เนี่ยสื่อทั่วเอเชียจับตามอง โดยเฉพาะไม่แปลกหรอกถ้าสื่อญี่ปุ่น
ก็เพราะว่ากุนซือทีมชาติไทยคนปัจจุบันก็เป็นโค้ชชาวญี่ปุ่น
เราเป็นญี่ปุ่น นี่
มาซาดาระอิชิอินะครับก็เลยทำให้ได้รับความสนใจจากสื่อญี่ปุ่นพอสมควร
ยังไง เออ ครับ
นะฮะล่าสุดในสื่อญี่ปุ่นนะครับนิกันสปอร์ตนะครับก็ออกมาชื่นชมผลงานทีมชาติไทยในเรื่องเกมรับ
โอ้โห เหลือเชื่อ
ลงสนามไปสองนัดยัง
<chuckles>
clean sheet แต่ว่าคู่แข่งอะนะ
แต่ เออ
คีร์กิสถานโอมานถ้าจบสามนัดเจอซาอุเสร็จ clean sheet อันเนี้ย
อันนี้ของจริง
อันเนี้ยมาชาบูเลย
อันนี้ชาบูเลย
เออมาชาบูมาบูชาเลย
แค่นี้ยังน้อยๆไปเออ
เออ
ถ้าไม่ ถ้าเล่นกับซาอุไม่เสียประตูนะ
แม่และสื่อญี่ปุ่นก็เข้าใจนะเอาไปเทียบกับเกมรับของญี่ปุ่น
ยอมรับ
สองนัดนี่โดนเจาะไปสี่ลูกโดนเวียดนามสองโดนอิรักสอง
<laughs> โอ้โห
อ่า
เอาไปเปรียบเลย
เอาไปเปรียบเลย
ขนาดนั้นเลย เอาไทยไปเปรียบญี่ปุ่นเลย
อ่า แลกกุนซือกันเลยไหม ถ้าขนาดนี้แลกกุนซือกันเลยไหม
<laughs> เฮ้ย มีข่าวว่าคนญี่ปุ่น แฟนญี่ปุ่นหลายคนบอก ขออิชิอิกลับคืนเลยอ่ะ
โอ้
ขนาดนั้นเลยอ่ะ
แล้วคนปัจจุบันก่อนหน้านี้ที่เขาชนะมา
นั่นน่ะดิ <chuckles>
ยิงเยอรมันยิงโน่นยิงนี่มันนัดละสี่ห้าลูกนี่อันไม่เอากันเลยเหรอ
แค่แพ้อิรักแค่นี้
แค่แพ้อิรักนะ
ถึงก็ตื่นตูมกัน
เออ
อ่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ งานนี้คนญี่ปุ่นเขาก็เขารักคนไทยอ่ะเขาก็เอาใจช่วยนะ
ครับ ส่วนความพร้อมก่อนลงเตะนัดสุดท้ายนะฮะพฤหัสนี้เจอซาอุก็แน่นอนครับกัปตันทีมนะครับธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายนะฮะโดนใบเหลืองทั้งสองนัดเลยนะครับนัดเจอคีร์กิสถานนัดเจอโอมานก็
เออ อืม
นะฮะติดโทษแบน
ครับผม
ก็ไม่เป็นไรถือว่าพักไป
ดีแล้ว
เพราะผมมองว่ายังไงก็เข้ารอบสิบหกทีมก็จะกลับมาอีกทีในรอบน็อกเอาท์เลย
สบายๆแหละ อืม อืม
ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง line up
อืม
หลังจากสองนัดแรกเนี่ยมาซาดะอิชิอิใช้สิบเอ็ดทุนแรกชุดเดิม
ดีมาก
อ่า
ไม่ไปคิดเยอะอะไร ไม่ไปโพสไปพักไม่จำเป็นอ่ะ
ครับผม
อืม
นะฮะตามข่าวเนี่ยว่ากันว่าแบ็กซ้ายเนี่ยจะโยกเอา นิโคลัสมิเคลสัน
อืม
นัดเจอญี่ปุ่นอุ่นเครื่อง
เล่นดี
เคยเล่น
ใช่ครึ่งแรก
ส่วนแบ็คขวาก็ให้สุพนันท์บุรีรัตน์
เฮ้ยพี่ผมชอบ
แบ็คขวาจากการท่าเรือ
ไอ้นี่ผมชอบมาก
ซึ่งปีนี้ฟอร์มดี
หัวทองทองอ่ะ
อ่าที่สำคัญเนี่ยนะฮะ
เออ
อิชิอิมีคู่มือการใช้งานด้วยเพราะเป็นเด็กสมุทรปราการเก่า
อ๋อ
เหมือนพวกพีระดลพวกเจริญศักดิ์พวกปฏิวัติ
มิน่าเด็กพวกนี้เล่นดีจังเลยเข้าแท็กติกดี
โอ้เป็นไงพีระดลตัวกลางเป็นไงแจ๋วไหม
เออชัดเจนมากเลย แจ๋วเลย
นี่แหละเขาบอกว่ามีคู่มือการใช้งาน
อืมโค้ชที่ดีเป็นคนเป็นแบบนี้
เพราะว่า อืม
นะฮะ
แต่จริงๆผมว่าเขาก็คงให้โอกาสทุกคนนั่นแหละ
อืมอืม
นะเป็นแต่ว่าก็เอาคนที่แบบว่า
มันพร้อมก่อนอะ
เอาคนที่รู้มือกันมาก่อนอ่าประมาณนี้
รู้อะรู้มือก่อน เออ
นะฮะอ่ะก็ส่วนตำแหน่งอื่นคิดว่าก็คงจะไม่ได้มีการเปลี่ยน เพราะว่าเจอซาอุจะไปพักจะไปอะไรก็ไม่เล็กอย่างสถานการณ์แต่ผมเชื่อว่าก่อนลงสนามวันพฤหัสเนี่ย
อืม
เราจะรู้แล้วว่าเราจะเข้ารอบหรือหรือว่าเข้ารอบเลยหรือว่าต้องต้องลุ้นแต้มเพราะว่าเราเตะกลุ่มสุดท้าย
รู้แล้ว เออ ครับผม
คือเราจะเห็นผลอันดับสามของกลุ่มอื่นกลุ่มอื่นกลุ่มอื่นก่อน
เอาว่ากันว่าเลือกได้
เพราะตอนในเงื่อนไขของเราเนี่ยเราไม่จบบ๊วยแน่
อ่า
อ่าเพราะว่าเราแต้มดีกว่าคีร์กิสถานแล้วนะฮะจะมีโอกาสก็คือจะเป็นหนึ่งก็คือต้องชนะซาอุ จะเป็นสองก็คือต้องเสมอแล้วก็ลุ้นผลอีกคู่หนึ่ง
เสมอ อืม
หรือว่าจะเป็นสาม
คือแพ้ไป
อ่าแล้วโอมานเขาชนะอะไรประมาณนี้
นะโอมานเขาชนะเออ ก็ว่ากันไป
อืม
แต่บอกเลยให้ยึดหลักต้องชนะเท่านั้น
ก็ต้องเต็มที่อ่ะ
คุณยังไม่ต้องไปสนใจครับโอ้โหเจอแข็ง
เจอซาอุถือว่าเป็นโอกาสดีเจอทีมระดับโลก
ใช่ ถูกไหม
นี่คือทีมชนะแชมป์โลกนะ
เอาแน่นอนดิก็อาร์เจนตินาแพ้ซาอุทีมเดียวอ่ะ
อ่า อาเจนยังงงเลย <laughs> วันนั้นไปแพ้ได้ยังไงก็ยังงงแต่วันนั้นแต่วันนั้นซาอุเล่นดีมาก
ไม่ตอน ทุกวันนี้ผมก็งงก็ชนะอาร์เจนแล้วมันตกรอบเลย
เออ
ผมก็งงตกลงซาอุมึงยังไงกันแน่
ครับผม
แต่หลายคนมีทฤษฎีสมคบคิดโอ้ยเดี๋ยวต้องไปเจอดูเดี๋ยวซาอุเลี่ยงซาอุการละคร
ฮะ อ่าอ่า อ่า
ไม่ต้องสนใจมันจากการละครก็ไทยก็ยิงมันสิบศูนย์ไปเลยเอออยากแพ้แล้วก็ยิงไปเลย
อ่า อุ้ยเขาไม่การละครหรอก
ไม่มีหรอกครับแล้วเข้าไปเจอใครหนักทุกทีม
เพราะว่า อืมเพราะว่าตอนนี้
ผมมีใครเบาบ้างอะ
ที่วางสายกันมาเนี่ยเข้าไปเนี่ยถ้าเป็นที่สองเนี่ยก็จะไปเจออาจจะเจอออสเตรเลียหรือไม่ก็อุซเบย์
เออ อ่ะชัดๆอยู่แล้ว หรืออุซเบย์ อ่าเขาเจอกันเองคู่นี้
อ่าซึ่งเดี๋ยวคืนนี้เขาเตะกัน
ใช่
นะทีมไหนชนะเป็นแชมป์กลุ่มทีมแพ้ก็เป็นอันดับสอง
อ่า อ่าเขาที่หนึ่งเจอใคร
หรือว่าถ้าเข้าที่หนึ่ง
อ่า
เข้าที่หนึ่งก็ก็หนักเหมือนกันนะบางทีนะ
มันไม่ได้เบาเลยอ่ะสักทีมหนึ่งเข้าที่สามก็หนักเลย
เออ ถ้าเข้าที่สามนี่หนักเลยเข้าที่สามอาจจะไปเจออิรักหรือว่าจะไปเจออิหร่าน
เออ อิรัก เออ
ก็มีโอกาส
ก็ถามว่าทีมไหนมันเบาบ้างเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าญี่ปุ่นถ้าซาอุโอ้ยผมจะเลี่ยงมาเลย
อืมอืม
ไทยก็ยิงมันให้ขาดไปเลย
ไม่เป็นไรวันนี้เเดี๋ยวพฤหัสนี้เราเต็มที่
เออ
นะครับ
เอาเล่นมันต้องชนะเท่านั้นแหละ
อ่ะไปดูเบื้องหลังนะฮะกองเชียร์
อืม <laughs> ยังไง
ก็ที่กาตาร์นี่ก็ถือว่าเป็น
เฮ้ย
ประเทศที่คนไทยเอง ก็ไปทำมาหากินกันเยอะพอสมควร
เยอะ ใช่ใช่ใช่
นะฮะก็เป็นบรรยากาศการเชียร์นะครับเอามาจาก TikTok เอ อี เอ็ม จุดหนึ่ ดอท หนึ่งเจ็ดหกซึ่ง
ครับผม
นะเป็น TikTok ของคนไทยนะครับเป็นสุภาพสตรีนะครับทำงานในกาตาร์
อืม ครับ
นะฮะก็เนี่ยฮะมีคลิปการร้องรำทำเพลงกองเชียร์ทีมชาติไทยหลังจบเกมเสมอโอมาน
อ่า
นะฮะซึ่งก็หูจัดเต็มเลยเขามีบูธดีเจเขาบิวอารมณ์
คืองานเนี่ยเขามีบูธของเขาอยู่แล้ว
อืม
แต่ตอนนี้พอคนไทยออกมาเหมือนเขาเล่นเพลงไทยอย่างเงี้ย
ครับ ใช่
เออ
ผมงงว่าดีเจเขาเตรียมเพลงก่อนหรือว่าเราเนี่ยไปขอว่าเดี๋ยวนี้มันเชื่อมบลูทงบลูทูธได้ง่าย
บลูทูธไง เราคงไปขอแหละคุณยุทธ
อ่าแล้วก็เลยจัดเพลงไทยไปเต็มข้อเลย
อืม เออมีเพลงอะไรบ้าง
นะฮะ
มีเพลงอะไรบ้างพอจะรู้ไหม
ดังสุดตอนนี้ก็
เออ
สัญญาเดือนหกของคุณโจอี้ภูวสิทธิ์
โอ้โหโจอี้ไปถึงกาตาร์เลย
อ่านะฮะ
เออ
เขาเขามีแต่โจอี้กาน่า
นี่โจอี้กาตาร์
โจอี้กาตาขอบใจ นะฮะ
แล้วก็จัดมาเพียบ
นอกจากนี้ก็มีเพลงแนวลูกทุ่งเพลงแนวหมอลำเต็มไปหมดเลย
โอ้โหโอ้โห
นะฮะก็เหมือนฉลองแหมได้แต้มจากโอมานก็จ่อเข้ารอบอะฮะ
อืม คือชอบคนนั้นน่ะ เขาใส่ขาเหมือนตัวในสวนสนุกใช่ไหม
อืม
นำเต้นด้วย
ครับผม
โอ้ แล้วคนไทยก็เต้นกันมันมาก
นะฮะก็สร้างความคึกคักให้กับการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพในครั้งนี้
โอ้โห บรรยากาศดีจริงๆ พี่น้องคนไทยที่อยู่ทุกที่เลย
อืม
แล้วไปส่งใจเชียร์
ครับ
วันนั้นพลาดนิดเดียว
ทำไมฮะ
โอมานมันเหนือกว่ามีโทรโข่ง วันนั้นเราไม่ได้ยินเสียงไทยแลนด์เลย
อืม ครับผม
โอ้โหวันนั้น โอ้โห พี่แกเล่นเปิดเทป
อืม
ไม่ไหวจริงๆ
อ่าพูดถึงคู่แข่งในเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มก็คือซาอุดิอาระเบียนะครับ
อ่า ยังไง
ก็กุนซือตอนนี้เป็นโรเบโตมันชินี
เราเห็นสองเกมแล้ว
เพิ่งจะแต่งตั้งมาไม่นานด้วยหลังจากเขาเฟดออกจากการคุมทีมชาติอิตาลีบ้านเกิดของเขานะครับ
อืมครับ อืม
เขาเป็นกุนซือที่ค่าจ้างแพงที่สุดในโลก
แต่งานโคตรน้อยนะกุนซือทีมชาติเนี่ย
รับงานคุมทีมชาติซาอุดิอาระเบียก็แน่นอนทีมชาติก็โอ้โห
งานไม่ได้เยอะอะไร
ไม่ได้เตะทุกเดือนด้วยใช่ไหมแต่บางคนโอ้ยก็ต้องทำงานก็ต้องไปสกงสเกลก็ต้องไปดูฟอร์มไม่ใช่นอนอยู่บ้านแล้วก็โผล่ไปทีวันเตะ
ใช่ ก็ทำ
matchday ฟีฟ่าอย่างเดียว
ก็ไปเที่ยวงานเบา ไม่ได้เครียดอะไรมาก
อืม
ไม่ได้ทำทุกอาทิตย์
ปีนึงเนี่ยแกได้รับค่าจ้างเหนาะๆนะครับสามสิบล้านยูโรต่อปี
คิดเป็นเงินไทย
สามสิบล้านเอาคูณแบบกลมๆสามสิบห้า
เออ
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทกลมๆ
ปีนึงก็ได้พันล้านอ่ะแกนอนเกาก้นอยู่ที่บ้านสบายเอาชิลมากอ่า
<laughs> สุดยอด
นะฮะ
เออ
อันดับสองเป๊ปกอร์ดิโอล่า
นี่คือหมายถึงว่าคุณยกมาเลยนะ ผู้จัดการที่ได้เงินเยอะ
ทั้งสโมสรทั้งทีมชาติ
เออ
ตัวเลขห่างกันเจ็ดล้านยูโรเลยนะ
เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเหนื่อยแทบตาย
ยี่สิบสามล้านยูโร
ในพรีเมียร์ลีก
อ่า
อืมอืมอืม
นะครับผมอันดับสาม
มายังไงเนี่ย
อันนี้น่าตกใจเหมือนกัน
ผมก็ตกใจเมื่อได้เห็นเนี่ยแหละ
แม่มิน่าถึงไปสตีเวนเจอราร์ด
เงียบกิ๊บ
นะฮะคุมสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียอัลเอติฟักซึ่งผลงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ครับ
อย่างล่าสุดจอห์น เฮนเดอร์สันก็เพ่นกลับยุโรปไปอยู่อาแจ็กซ์ละ
เออเออ เออ
สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านยูโรโอ้โห
โอ้มีหน้าเจอราร์ดเงียบกิ๊บเลย
เจอราร์ดบอกเตะบอลมาทั้งชีวิตที่ยังไม่เท่าคุมทีมเลย
ไปเลยมึงกลับไปเลย <laughs> เฮนเดอร์สันบอกไป
อ่ะอันดับสี่ไล่เรียงมาเดียโก้ซิเมโอเน่ของแอตเลติโกมาดริด
เออ อันนี้ผมเซอร์ไพรส์นะ
อ่าแต่ก็ได้เยอะนะจ่ายเยอะนะจ่ายเยอะ
จ่ายเยอะเหมือนกันนะโอ้จ่ายเยอะจ่ายเยอะ
ก็ถือเป็นกุนซือที่ค่าเหนื่อยแพงสุด
ใช่ใช่
ในลาลิก้า
ใช่
มากกว่าอันเชลอตติของมาดริดและชาบีของบาร์เซโลนา
อันนี้ตกใจเลย เออ
ตามด้วยโทมัสทูเคิลนะครับของบาเยิร์นมิวนิกปอเชตติโนของเชลซี เจอร์เก้นคล็อปเนี่ย
น้อยมาก
อันดับเจ็ดนะ
อืม
ปีนึงฤดูกาลหนึ่งได้ สิบจุดห้า ล้านยูโร เท่ากับเอริกเทนฮาก
โหแต่งานหนัก เท่ากันเลยเหรอ
โอ้แต่ฝีมือนี่คุณเอาตรงๆนะ
แต่แต่ดูผลงานตอนนี้ แหมไม่น่าใจเท่าเลยจริง
เจอเก้นคล็อปบอกปวดหัวเลย
แหม ถ้ากูได้เท่าเทนฮากเขาปวดหัวเลย
ครับ
เออ
อันดับเก้านี่ฮอเก้เคซุสนะคนนี้เป็นอดีตโค้ชเบนฟิก้าแต่ว่าปัจจุบันแกคุมอัลฮิลาลในลีกซาอุแล้วผลงานแกดีตอนนี้จ่าฝูงลีกซาอุดิอาระเบียอยู่ด้วย
อืม ครับ
อันดับสิบก็แม็กซ์อาเลกรีของยูเวนตุสเก้าล้านยูโรนะครับ
ยูเว่ กำลัง คั่วแชมป์กับอินเตอร์อยู่
นี่เป็นเก้ากุนซือที่ไปปีหนึ่งนี่สบายโดนไล่ออกก็ไม่เดือดร้อนอ่ะ
เห็นได้
พอโดนไล่ออกก็มีเงินชดเชย
นั่นน่ะสิ
อืม
เห็นได้ข่าวเดี๋ยวดูดอดูดิข่าวของทีมต่อไปจีนเห็นว่าจะเอามูรินโญ่เลยนะ
ครับ อืม
เห็นมีข่าวอยู่นะ
จีนเนี่ย
เออ
จบการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มของเอเชียนคัพครั้งนี้สามนัด
ครับ
ได้มาสองแต้มนะ
ถือว่าแย่มาก
เสมอเลบานอนเสมอทาจิกิสถาน แล้วก็แพ้กาตาร์เจ้าภาพ
แพ้กาตาร์เมื่อคืน
ตอนนี้มีสองคะแนน
จะลุ้นอะไรอีกสองคะแนนต้องกลับบ้านแล้ว
อยู่ในกลุ่ม A ยังไม่ตกรอบ
เออทำไมมันยังไม่ตกวะ
ก็เหมือนไทยอ่ะสี่คะแนนยังไม่เข้า
เออ
อย่างเป็นทางการส่วนจีนสองคะแนนยังไม่ตกรอบอย่างเป็นทางการ
เออ แต่ผมกลับบ้านแล้วนะ ผมไม่รอแล้ว
ไม่ได้ดิเดี๋ยวเกิดผลสายอื่นคู่อื่นเป็นใจทำยังไงล่ะฮะ
โอ้โหเอาอะไรมาเป็นใจ
อ่ะก็ต้องลุ้นครับแต่ว่าโหตอนนี้ผมว่าโอกาสตกรอบเพราะว่าสองแต้มมันเข้ารอบยากอ่ะ
มันเข้าไม่ได้
คือมันต้องลุ้นผลแบบคือจีนเนี่ยอยู่กลุ่ม A ต้องคุณต้องไปลุ้น
เออ
B C D โอ้
<laughs> คือเปลืองเงินอีกหลายวันอ่ะ
เออ
<laughs>
แล้วผมเชื่อว่าตอนนี้นักเตะมันคงไม่ซ้อมมันอ่ะ
ไม่ซ้อมแล้ว
คงกินกินนอนอยู่ในโรงแรมแล้วก็ลุ้นผลแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันตกรอบเมื่อไหร่ก็ค่อยไปเช็คอินสนามบินกลับบ้านเออ
เออ มันน่าจะอีกสักสองวันแล้วอ่ะวันนี้มันเตะสี่คู่อ่ะอีกสองวันอย่างน้อยต้องรู้อ่ะ
อืม ใช่ ถูกต้องนะฮะแต่ที่น่าแปลกใจคือไอ้วันที่คัดบอลโลกเจอเราที่ราชมังเนี่ย
โอ้โห งงกับมัน
เราไปแพ้ได้ยังไงอ่ะ
คือทั้งโลกเขาก็ถามแหละ
เออ
แพ้จีนได้ยังไงนำก่อนด้วย
แล้วจีนเนี่ยก่อนจะมาเตะกับไทยที่ราชมังนะ
อย่างอ่อนเลย
ตอนพฤศจิกายนก็ไม่ดีนะ
ก็แพ้มาเสมอมาเลมั้ง
อยู่ๆวันนั้นก็มาชนะไทย
เออ
ผมว่าวันนั้นเนี่ยเราพลาด
ก็เราบุกเยอะไปหน่อย
เอาตรงๆนะ เราน่าเปลี่ยนโค้ชหลังจบคิงส์คัพอ่ะเราไม่น่ายื้อกับมาโน่โพกิ้งอ่ะ
<laughs> ไม่งั้นป่านนี้นะจ่าฝูงหล่อๆนะ
เออคือตอนนั้นมันกักไง
เออ
โอ้พอมาโน่ทำคิงคัพดี
เออ
ทางผู้บริหารก็ไม่กล้าปลด
เออเรียบร้อย
อ่ะแล้วพอไปไปมาเอาเล่นทีมชาติไม่ดีก็มาปลดอยู่ดีคือแบบ คือมันต้องมีความเด็ดขาดอ่ะเออ
นะ แล้วเดี๋ยวอีกสองเกมหน้าเจอเกาหลีด้วย
อืม
นะเสียดายนะ
แต่ไม่เป็นไรเขาแย่ไปแบบเนี้ยเผื่อเราไปเยือนแล้วเรามีโอกาสจะชนะเขาได้
ไม่ปัญหาคือกลัวไงตอนนี้กลัวจีนมันจะเปลี่ยนโค้ชนี่แหละ
ผมว่าเปลี่ยนแน่
เออกลัวตรงเนี้ย
ถ้าตกรอบเอเชียนคัพเปลี่ยนเพราะว่าจริงๆเนี่ยแบ่งสายมาเนี่ยกาตาร์จีน
เลบานอน
เลบานอนทาจิกิสถานเนี่ย
บา ทาจีมันต้องเข้า
ยังไงจีนต้องเข้า
ใช่ใช่
ตามมาตรฐานจีนต้องเข้าแต่ว่าเข้าที่สองตามกาตาร์
เออ ครับ
แต่นี่กลายเป็นที่สามแล้วไปที่สามแบบต้องมาลุ้นเอาตรงๆจีนตอนนี้ต้องดูทุกเกมที่ลงเตะ
<chuckles>
แล้วก็มานั่งลุ้นกันยี่สิบหกคนมาลุ้นนะรวมโค้ชอ่ะ
ไม่ได้กลับบ้านไปเถอะจีนเชื่อผมเสียดายเสียดายค่าค่าพักเปล่า
อืม ครับผม
อ่ะเบรกก่อนดีกว่าคุณยุทธเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งช่วงหน้า
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามีพรีวิวของฟุตบอล อีเอฟ
เออ
แอล ครับหรือว่าคาราบาวครับรอบรองนัดสอง
เดี๋ยวมาว่ากัน
วันนี้เป็นเกมเชลซีเจอกับมิดเดิลสเบอร์นะครับแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราพักก่อนสักครู่นึงครับกลับมาติดตามช่วงที่สองของ
ครับผม
Match Point นะครับ
ครับ
อ่าค่ำคืนนี้ครับฟุตบอลถ้วยนะฮะเป็นถ้วยที่เล็กสุด
อืม เป็นถ้วยที่
รองจากพรีเมียร์ลีกรองจาก
อืม
เอฟ เอ ครับ
เออแล้วอนาคตเขาจะไอเนี่ยมันยังไงต่อเนี่ย
ยังไงฮะ
ก็เห็นว่าจะยุบวงแล้ว
ยุบวงยังไง
คนละอันกันไม่เกี่ยวนะ
โอ้โอ้ให้แกยุบไปเลยครับทุกวันนี้นี่แกไม่มีเวลาใช้ตังค์แล้วอ่าแกสบายแล้วฮะเอออันนี้หมายถึงน้าแอดนะ
<laughs> นะ ได้ได้แอด
แต่เดี๋ยววันชิงชนะเลิศช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
สุดยอด
แกก็น่าจะไปมอบถ้วย
แกไปทุกปี
ปีนี้ก็จะไปมอบถ้วยให้ลิเวอร์พูล
เอ้ยคุณก็พูดไปเข้าชิงกับโบโลเนี่ย
ครับผม
อ่ะวันนี้ยังไงฮะนัดสอง
แต่คืนนี้เกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเชลซีจะเปิดบ้านเจอกับมิดเดิลสเบอร์นะครับมิดเดิลสเบอร์ที่เป็นทีมจากแชมเปี้ยนชิพลีกรอง
อืม ถูกต้อง
ตอนนี้กุนซือเป็นไมเคิลคาริกแต่ว่าผลนัดแรกเนี่ยเชลซีดันไปแพ้มาก่อน ศูนย์หนึ่ง
งามไส้จริง
ทางทั้งที่ทั้งเกมก็มีโอกาสมากกว่าแต่ก็แบบเดิมนะฮะคลองเกมได้มากกว่าโอกาสมากกว่ายิงไม่ได้
ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์
นะฮะความพร้อมวันนี้ครับเชลซีจัดเต็มแน่นอนนะครับเมาเซโปเชติโน่นะฮะยังไงก็ต้องเน้นเอาถ้วยติดมือไว้ก่อน
อืม
เพราะว่าตอนนี้อันดับในพรีเมียร์ลีกก็ลุ้นยากเกมล่าสุดในลีกเนี่ยเปิดบ้านเฉือนฟูแล่มมา หนึ่งศูนย์ นะฮะเกมนี้ตัวเจ็บก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะฮะขณะที่แนวรุกเนี่ยคาดว่าจะใช้ระบบ false nine ก็คือดันโคพาเมอร์ไปเล่นหน้าเป้า
อืม ครับ
เพราะกองหน้าที่มีอยู่อย่างอามาโดโบรยาแกสากกระเบือเรียกพี่นะส่วนนิโคลัสแจ็กสันก็ไปติดเล่นแอฟริกันคัพออฟเนชั่น
ยังไม่ตกรอบอีกเหรอฮะ
อันนี้ก็อยู่เหมือนจีนอ่าวันนี้โค้ชเจ้าภาพนี่อยู่ในสภาพเดียวกับจีน
งอนเงียนไม่เกิน
รอเหมือนกันรอผลกลุ่มอื่นเพราะดันเตะก่อนกลุ่ม A
ครับ
นะฮะก็เชลซีวันนี้ก็จัดตัวเนี่ยแนวรุกโคพาเมอร์ลาฮีมสเตอร์ลิงนะฮะแดนกลางก็คอนนอร์กาลาเกอร์เอนโซเฟอร์นันเดสมอยเซสไคเซโดแนวรับก็เซนเตอร์เตียโกซินวาเบอร์เดบาเดชิลประตูก็ก็ยังใช้ตัวมือสองเหมือนเดิม
อืมอืม
นะครับ
ครับ
ส่วนทางฝั่งทีมเยือนไมเคิลคาริกเนี่ยเกมนี้ขอแค่ผลเสมอ
ครับผม
แต่ปัญหาคือจะได้หรือเปล่า
อืม
แล้วต้องบอกก่อนว่าการแข่งขันคืนนี้เนี่ยนะฮะกรณีจบ เก้าสิบ นาทีเชลซีชนะประตูเดียว
อ่า
จะ สอง หนึ่ง สาม สองหนึ่งศูนย์
ครับ
แล้วแต่
อืม
จะต้องต่อเวลาไม่มีกฎประตูทีมเยือนนะครับ
ไม่มี away goal
อ่าก็คือบอลอังกฤษเนี่ยมันคือไม่สน อะไรอย่างอื่นนะอ่าก็คือถ้าเชลซีชนะแค่ลูกเดียวสกอร์รวมสองนัดมันจะเท่ากันเพราะเชลซีนัดแรกแพ้มันลูกหนึ่งก็ต้องต่อเวลาพิเศษ
ยีราค่าลมอยู่แล้ว
ถ้ายังทำอะไรเท่ากันอีกทีนี้จะไปโดนจุดโทษ
ครับ
นะจะแตกต่างจากรอบก่อนถ้ารอบก่อนๆเนี่ยกรณีจบเก้าสิบนาทีเสมอกัน
อืม
ยิงจุดโทษเลยไม่มีต่อเวลาแต่รอบนี้มันเป็นเหย้าเยือน
อืม อืม ยืดเยื้อ
นะก็มีโอกาสตอบและพิเศษนะก็ต้องดู
ครับ
ฟันธงหน่อยฮะจะได้ไปต่อไหมสำหรับเชลซี
เอ่อเชลซีจะชนะแค่เม็ดเดียวครับ นึกออกไหมผมว่าไปยื้อกันถึงต่อเวลาและเชลซีชนะจุดโทษก็ว่ากันไปก็เข้าชิง
อืม เชลซีจะเข้าชิงนะคิดว่าเชลซีจะเข้าชิงนะอ่าอ่ะผมว่า
เข้าชิงเข้าชิง ไม่ได้ยิงขาด
ผมว่าเชลซีชนะได้นะ
อืม
เล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยแล้วไงเกมนี้ก็ต้องเต็มที่นะครับ
ชนะขาดไหมในเก้าสิบนาทีขาดเลยไหม
ผมว่าสองลูก
สองลูกใช่ไหม
ผมว่าเชลซีคงไม่ไป ทำตัวเองให้ลำบากต้องไป <laughs> ถึงขนาดต่อเวลาจุดโทษซึ่งถ้ามันไปถึงตรงนั้นเนี่ย
อืม
ความแน่นอนมันมันมัน มันลำบากอ่ะ
ผมว่าไม่ผมว่าเสมอ
อืม
คือหมายถึงว่า
ก็คือจบเก้าสิบนาทียิงลูกเดียวแล้วก็ต่อเวลาไปเสมออ่ะแต่ผมว่าเช็คบิลในเก้าสิบนาทีเชลซีผ่านเข้ารอบชิงไปรอเจอผู้ชนะ
อ่าประมาณนั้น ประมาณนั้น อ่ะ เดี๋ยวรอดู
ลิเวอร์พูลหรือฟูลแลมซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยเตะที่คาเวนคอตเทจ
อืม ไปรออะไรนี่มันชนะอยู่แล้ว
นัดแรกก็ยิงเม็ดเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเยือนด้วยแล้วตัวขาดบานเลย
<laughs> เอ้ยสบายสบาย
นะครับ
นะ
พูดถึงลิเวอร์พูลครับก็มีข่าวของโจโกเมส
<coughs> ครับผม
โอ้ตอนนี้ถือว่าได้รับการชื่นชม
ฮอตฮอต ฮอตมาก
จากแฟนเดอะคอปเล่นแบ็คขวาก็ได้แบ็คซ้าย
เออ ก็ดี
ล็อบโบหายซีบิกาสหาย
ไม่ต้องมาแล้วล่ะ
ไปเป็นแบ็คซ้ายจำเป็นก็ทำได้ไม่เคอะเขินแต่ปัญหาคือยังไม่มีสกอร์
เออ เออ
แต่ฤดูกาลนี้นี่มีลุ้นยิงไปหลายทีแล้วนะ
ใช่ใช่
ก็เกือบได้มาหลายประตูนะ
ไม่ต้องมีหรอกนะเป็นกองหลังไม่ต้องมายงไปยิงอะไรหรอก
คือเป็นกองหลังที่ยังไม่เคยมีการทำประตูให้กับลิเวอร์พูล
ย้ายมาหลายปีแล้วด้วย
ไม่ว่าจะเป็นยิงไม่ว่าจะเป็นลูกตั้งตรงตั้งเตะขึ้นมาโหม่งทำประตูยังไม่เคยได้นะ
เออ
นะฮะแต่ล่าสุดครับเจ้าตัวไปเล่นโฆษณาโปรโมทรองเท้าสตั๊ดยี่ห้อหนึ่งโดยรับบทเป็นพนักงานของร้านแห่งหนึ่งได้รับโทรศัพท์ผู้แนะนำชื่อตัวเองก็ลากเสียงยาว
เออ
อ่า
ยังไง
โจ โกเมส
แค่นี้
แต่ชื่อแกนะครับว่าโกเนี่ยมันไปพ้องกับโกที่แปลว่าประตูอ่ะ
โกเนี่ย G O A L
ถ้าเคยดูฟุตบอลอเมริกาใต้
อ่า
โก
อ่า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 
อะไรประมาณนี้
อ่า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 
นั่นแหละฮะ นะเราตัวก็ Hello it's Joe Gomez
เมตร
อ่า
อืมก็ไปทำงานเป็นอ่านี่ฮะ พนักงานรับโทรศัพท์เงี้ย
ครับ
customer service อ่าดูแลลูกค้าอ่า
อืม ครับ
นี่คือโฆษณา
นะฮะ
ทำไมมันดูอนาล็อกจังเลยคุณยุทธ
ก็ก็ก็คลาสสิกไปแบบหนึ่งอ่าก็ถือว่าเป็นจุดขาย
อืม อ่าอ่า
เพราะเจ้าตัวยังไม่เคยยิงประตูเลยนะฮะแกก็โกนะฮะแต่ดูแกเล่นได้
นี่ไงโกเมต <chuckles> ได้ได้เนียนมากเลยนะ
เล่นได้แข็งนี่นะ
แข็งโป๊กเลย นะสมสมควรแล้ว
<laughs> ดูแล้วนี่
นะที่เป็นนักบอลน่ะ
ดูแล้วนี่เดี๋ยวงานหน้านี่คงได้อยู่สองบท
บทอะไร
ก้อนหินกับต้นไม้
เฮ้ยแต่รองเท้ารุ่นดังเลยคุณยุทธ
ครับ
ที่เขากำลังฮิตกันในบ้านเรา
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออนะ
อ่ะก็ช่วงนี้ผลงานดีฮะโจโกเมสนี่เป็นนักเตะลูกหม้อของสโมสรเจ้าตัวเนี่ย ก็คือก่อนนะจะบอกลูกหม้อก็ไม่ใช่เพราะว่ามาจากชาวตันแต่มาตั้งแต่ระดับเยาวชนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ มาจากตัวเด็ก
อ่าตอนนี้อยู่กับลิเวอร์พูลมาเก้าปีแล้วเพราะว่าย้ายมาสองพันสิบห้า ยังทำประตูไม่ได้เลยลงเล่นไปสองร้อยกว่านัดแล้ว
ไม่จริงนะมันต้องมียิงนัดอุ่นเครื่องอุ่นเครื่องอะไรบ้างแหละนะ
อืม อุ่นเครื่องเขาไม่นับไง
เอา
เอออันนับเกมที่มันเป็นทางการเกมเป็นทางการ
มัน อ่ะไม่ต้องยิงหรอกเขาไม่เล่นดีอย่างเงี้ยไม่ต้องยิงหรอกเป็นกองหลังไม่ต้องยิง
ครับผม กองหลังหน้าที่คุณไม่ใช่การทำประตู
ถูกต้องอย่าไปซีเรียสอย่าไปเหมือนไอ้เทนเขาเทนเขาบ้าพลัง
อ่า ครับ
นะฮะ
ไปดูฟุตบอลลีกสองของตุรกีครับ
<laughs> เกิดอะไรขึ้น
เกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องแปลกแมตช์ระหว่างเกนเคเบลิจี้กับซาคายาสปอร์ซึ่งผลการแข่งขันเจ้าบ้านเนี่ยเกนเคเบลิจี้ชนะไป
อ่าทีมดังนะ ทีมดัง
สามหนึ่ง หลังจบการแข่งขันครับผู้ตัดสินนะฮะเป่าจบเกมปรากฏว่าทีมเยือนก็เซ็งอ่ะเพราะว่าผลการแข่งขันแพ้ มีนักเตะทีมเยือนคนหนึ่งครับคนนี้ฮะดูฮะ ชื่อว่ามูรัตเซมอักปีนา
เอ้า
เดินไปขอจับมือผู้ตัดสินแต่สุดท้าย ชักมือกลับไม่ยอมจับมือด้วย
นี่กวนละนี่กวนละกวน
อ่าผู้ตัดสินบอกอ้าวเฮ้ย
อย่างนี้ก็สวยเด้
ไอ้นี่มันมีปัญหาว่าแล้วก็แจกใบเหลืองที่สอง
เป็น
แล้วก็เป็นใบแดงเพราะว่าในเกมมันโดนมาแล้วหนึ่งใบเหลือง แม่
สมควร นี่คือไปกวนนะ
แต่ เรื่องที่เกิดขึ้นก็เป็นข้อโต้เถียงกัน
อืม
เคสแบบนี้
อืม
มันแจกใบเหลืองได้ไหมอ่ะ
ได้ดิ
ไม่รู้ว่าบางคนบอกเฮ้ยมันมีในกฎเหรอ
มีสิก็เป็น
แต่ผมว่ามันอาจจะอยู่ในข้อของการไม่มีน้ำใจนักกีฬานะ
มันมี ใช่
อะไรประมาณนี้หรือว่าอาจแบบเอ้ยมาดูหมิ่น
เออ นี่ดูหมิ่นนะคุณยุทธนี่คือดูหมิ่นผู้ตัดสิน
เออ นั่นแหละ
ด่าผู้ตัดสินได้ไหมล่ะ
ครับผม
มันทำไม่ได้อยู่แล้ว
ก็คงอารมณ์แบบเหมือนแบบไปพูดพูดจาไม่ดีผู้ตัดสินอันนี้แต่ว่าอันนี้ใช้ท่าทางแทน
แหมตู้เอออ่า ติดพันจากในเกมนั่นแหละ
อ่า ครับผม
คงจะแบบประชดอ่ะโอ้เป่ายี่ให้ใบเหลืองผมมาแล้วใบหนึ่ง
อืม เรียบร้อย
เรียบร้อยฮะ
สบายใจไป นะฮะก็เป็นเหตุการณ์ที่แปลกแล้วปัญหาคือเกมมันจบมาเรื่อยๆนะ
อ่า
แต่อย่างที่บอกเกมจบผู้ตัดสินก็ยังสามารถแจกใบเหลืองได้นะครับ
<laughs> ผู้ตัดสินมีสิทธิ์ ใช่ครับ
อืม
อ่ะหมดเวลาพอดีเลยวันนี้
ครับผม
ก็เป็นเรื่องราวก็อย่าไปทำนะฮะหลังเกมไอ้เดินในอุโมงค์ผู้ตัดสินก็ยังแจกได้อยู่นะ
อืม แต่จริงบอลไทยนี่เยอะนะเหตุการณ์ประมาณเนี้ย
<laughs> แต่บอลไทยเขาไม่ได้ให้เหลืองสิ
อะไรนะ
สิก็ตามกระทืบเลย
แต่บอลไทยเนี่ยผู้ตัดสินจะวิ่งหนีส่วนใหญ่ เห็นวิ่งกันหลายสนามเลย
ไม่ค่อยสู้เหรอ
ครับผม
อ่ะหมดเวลาพอดี
สู้ไม่ไหวครับโอ้มากันเยอะเหลือเกิน
เยอะเหลือเกิน เออ
อ่ะวันนี้เนี่ยลากันด้วยภาพความน่ารักของทีมเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์
อืมปิดท้ายไป เออ
ล่าสุดในบุนเดสลีกานี่ก็บุกถล่มคู่แข่ง สี่ศูนย์ เลยทำกิจกรรมเพื่อชุมชนอย่างต่อเนื่องครับล่าสุดไปมอบของขวัญให้กับเด็กๆที่รักษาตัวในโรงพยาบาลฮะ
อ่าครับผม
อ่าจริงๆก็ช่วงคริสต์มาสก่อนนี้ก็ทำมาแล้วนะ
ครับผม
นะครับส่วนวันนี้ก็หมดเวลา Match Point นะครับเจอกับพวกเราได้ทุกวันนะฮะทาง เอ็น บี ที สามทุ่มครึ่งวันนี้พี่ชัยและผมยุทธเราสกลแล้วก็ทีมงานทุกคนลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ